สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเย็นๆหน่อยเพราะว่าแดดร่ม ก็มาตรวจงานดู แล้วก็มาตรวจงานดูตอนเย็นนะคะว่างานเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ที่ว่าจะเริ่มทำคอนโด แล้วก็ ตอนนี้แบบแปลนใกล้เสร็จแล้ววันที่หกเห็นเขาบอกแบบแปลนจะเสร็จ ตอนนี้ก็เริ่มทำห้องตัวอย่าง แล้วก็ทำบ้านสำนักงานขายบ้านเดี่ยวแล้วห้องตัวอย่างในตัวด้วยนะคะ ก็ เราก็จะเริ่มกัน เริ่มทำกันตั้งแต่ ขุด ตอกเข็มทำ footing ทำตอหม้อ ก็ งานก็เริ่มทำมาเรื่อยๆนะคะ ทำงานมาเรื่อยๆก็คือเริ่มเริ่มเทคานแล้ว แล้วก็สั่งแผ่นมา ก็เดี๋ยวถ้าเทเทคานเสร็จแล้วก็ จะวางแผ่นแล้วก็เทพื้นอ่าก็เป็นขั้นตอนของการก่อสร้างซึ่ง เล็กก็จะคำนวณมีลูกน้องคำช่วยอ่าลูกน้องช่วยคำนวณว่าในการก่อสร้างว่าต้องใช้อะไรบ้างหลายๆอย่างอะค่ะ วางแผนในการซื้อของ อย่างเช่นถ้าจะจะวางแผนเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เราจะต้องสั่งแผ่นผลิตให้ทัน เพราะว่าแผ่นจะได้มีความแข็งแรง คือถ้าทุกอย่างเราทำแล้ววางเราวางแผนน่ะเราก็จะได้ของที่ออกมาดีแล้วก็ไม่เสียเวลา ตรงนี้เราเพิ่งทำได้ประมาณสัก ถ้าไม่ติดไม่ติดปีใหม่ก็น่าจะประมาณสักห้าหกวันเองอะที่เราที่เราทำกัน ก็กะว่าตรงนี้ไม่น่าจะเกินสองเดือนหนึ่งหลังเนี่ยก็เป็นหลังใหญ่แล้วก็จะทำให้เสร็จภายในหนึ่งอ่าภายในสองเดือนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณรอบๆที่เล็กจะทำคอนโดนะคะ เดี๋ยวตรงเนี้ยยังเห็นยังเห็นรกร้างว่างเปล่าอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเวลาขึ้นเนี่ยมันจะพรึบเดียว ก็ได้คนทำงานเร็วด้วยค่ะ เมื่อวานก็มีหมดกำลังใจบ้างอะไรบ้างท้อบ้างอ่ะค่ะ วันนี้นะคะพี่เล็กจะมาสอนค่ะสำหรับการที่ใครอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งแล้วอยากจะกู้บ้าน นี้นะคะพี่เล็กก็จะมาสอนสำหรับคนที่อยากจะปลูกบ้านและอยากจะกู้ธนาคารนะคะ จริงๆแล้วถ้ามีเงินเดือนหรือมีอาชีพอะไรก็แล้วแต่พี่มองว่าการปลูกบ้านอยู่เองเนี่ยก็จะ เป็นอะไรที่ราคาไม่แพง ถ้าเรามีที่ดิน หรือถ้าเราไม่มีที่ดินเราซื้อที่ดินก็ได้ แล้วก็ ไปทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของที่เหมือนกับที่เล็กพี่เล็กเคยสอนไว้ในคลิปเดิมๆนะคะว่าการซื้อที่ดิน ที่จะมากู้แบงค์ทำยังไง ก็เริ่มจากทำสัญญาเงินกู้ทำสัญญาซื้อขายกับเจ้าของที่นะคะ แล้วก็ไปทำแบบแปลนบ้าน จะมาสอนว่าเรื่องแบบแปลนบ้านด้วยอะค่ะว่า แบบแปลนบ้านทำยังไงที่ไม่ต้องเสียเงิน จะบอกว่าที่อบต.หรือที่เทศบาลเนี่ยเขามีแบบบ้านฟรีนะคะ ย้ำนะคะ มีแบบบ้านฟรีให้กับประชาชน ที่จะทำบ้านอยู่อาศัย ได้ไปยื่นขออนุญาตได้โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างสถาปนิกเขียนแบบเลยนะคะ ซึ่ง ทางราชการเขามีไว้ให้ มีเยอะนะคะ เป็นร้อยๆแบบเลยอะค่ะ เราไปติดต่อกับทางอบต.หรือเทศบาลดูได้ พอได้แบบมาแล้วเนี่ยก็ลองเอามาคำนวณดู อ่ะ เอามาให้ช่างตีค่าแรงดูก็ได้ ทั้งของทั้งแรง เอา บี โอ คิว มา การทำ บี โอ คิว อ่า ชาวบ้านทั่วๆไปอาจจะไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้จะต้องใช้อะไรบ้าง ก็ ก็ต้องคุยกับ กับผู้รับเหมานะคะว่าแบบ เราอยากได้ของสเปคไหน ถ้าสเปคกลางๆพี่ว่า หลังนึงก็ไม่น่าจะแพงนะคะ หรือจะจ้างแต่ค่าจ้างอย่างเดียว พี่เรียกว่าก็ ก็ ก็น่าจะทำได้นะ ในเขต ในเขตต่างจังหวัดนะคะ แต่ถ้าในกรุงเทพเนี่ย ช่างอาจจะคิดทั้งของทั้งแรง เพราะว่าหลายๆอย่างค่าครองชีพเขาสูงอะเนอะ เราก็ เราก็เข้าใจเขาอะค่ะ ส่วนการกู้แบงค์นะคะ อย่างที่พี่เล็กเคยสอนไว้ว่าจะไปกู้ยังไง ซึ่ง กู้บ้านอยู่อาศัยเนี่ย ตอนนี้จะง่ายกว่าการ การกู้ทำบ้านเช่า เพราะเศรษฐกิจ แย่ๆ เศรษฐกิจแบบเนี้ยธนาคารปล่อยเรื่อง เรื่อง เรื่องห้องเช่ายากมากๆเลยอะค่ะ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์จะบอกว่ายากพอสมควรนะคะ แต่ถ้าทำบ้านอยู่เองเนี่ย ยัง ยัง ยังไปได้สบายๆ ก็แนะนำเลยนะคะว่าใครมีบ้านอยู่ อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะปลูกบ้านให้พ่อแม่อะไรเงี้ย ไม่ต้องรอเก็บเงินนะ พี่เล็กย้ำ ไม่ต้องเก็บเงินเป็นก้อนเลยค่ะ ไปคุยกับธนาคาร ขอกู้ปลูกบ้าน ธนาคารเขาก็จะจ่ายมาเป็นงวด เป็นงวดงานให้เรา พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ธนาคารก็จะจ่ายให้เป็นงวดสุดท้าย หลังจาก หลังจากตรวจบ้าน ตรวจรับบ้านอะไรแล้วอะ พี่เล็กว่ามองว่ามันก็ ก็ทำไม่ยากนะคะ ใคร มีความฝันว่า อุ๊ย อยากจะปลูกบ้านสักหลังนึงอะไรเงี้ย รอเก็บเงิน พี่เล็กมองว่าเก็บเงินเมื่อไหร่จะเก็บได้ อันนี้พี่ไม่ได้ว่าว่าใครนะคะ แต่ว่าถ้าเรากู้ธนาคารแล้วเรามาสร้างอยู่ได้เลยเนี่ย จะดีกว่า เพราะถ้าเรารอเก็บเงินอีกสักสิบปี ค่าของค่าแรงมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ แทนที่เราจะปลูกบ้านในราคา ห้าแสน อีกสิบปีเราอาจจะไปปลูกเป็นราคาสัก แปดแสน ก็ ก็ลองเอาไปคิดดูนะคะ พี่เล็กก็สอนไว้ว่า ควรจะทำยังไงนะคะ ส่วนการกู้แบงก์ก็ต้องเครดิตไม่เสียนะคะ ใครมีเครดิตเสียหรืออะไรก็ถ้าแก้ได้ก็ไปแก้นะคะ อย่างธอสธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย ถ้าใครแก้เครดิตเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังยินดีที่จะปล่อยให้ ก็ลองเข้าไปคุยดูนะคะ ก็อยากให้หลายๆคนมีบ้านอยู่สวยๆอาจจะไม่ได้เลิกอะไรเลิกแบบเป็นแบบ เลิศเลิศเลอ perfect อะไร แต่ก็ ก็สนับสนุนให้ทุกคนมีบ้านอยู่อะค่ะ หรือจะเป็นการซื้อบ้านจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ก็แนะนำถ้าเรามีบ้านอยู่เนี่ย คือบ้านน่ะจะเป็นอะไรที่ราคาไม่ตก สร้างแล้วปลูกแล้วราคาไม่ตกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่พี่เล็กจะมาสอนก็เผื่อใครสนใจยังไงก็ลองลองทำตามที่พี่เล็กแนะนำแล้วกันนะคะ นี่ก็เย็นแล้วก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามเล็กด้วยนะคะ ก็จะพยายามนำสาระดีๆ มาให้ ชมกันเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ